สวัสดีครับ บ้านไร่เกษตรนะครับเด้อ ปีนี้ว่าจะขุดสระ บ่ได้ขุดเพิ่มครับ ติดโควิด มันจะขุดพู้นครับสระเห็นบ่ครับ เห็นขอบสระ ขุดมาอีก2ไร่ครับที่เป็น หนองนาโมเดลครับ ที่นานี่ก็จะ ถมครับเป็นถนน กว้างจะ9 เมตรครับ จากคันนี้ครับคันนี้ขยายมาอีก ถมที่จุดนี้อีก จุดนี้จะย้ายออกครับคอกงัวนี่จะย้ายออก ไปเลย อันนี้เป็นบ้านครับ เป็นบ้านน้อยๆอีกหลังหนึ่ง ต้นไม้บ่ออกนะครับ เป็นร่มเงาไว้ ผลผลิตก็เริ่ม ให้เห็นแล้วครับ มีลำไยออกมาแล้ว กระท้อนออกมาแล้ว มะม่วงนี่ก็ติดตลอดทุกปี นี่เนาะครับเนาะมะม่วงเนาะ มีมะข่อครับมะข่อแต่ปลูกไม่ได้หวังกินผลนะครับปลูกเอามดแดง ปลูกแง่มดแดงมดแดงหลายเลี้ยงมดแดงครับอยู่กับบ่ได้คนก็ได้ นี่กระท้อนครับกระท้อนเพิ่งปีติดปีแรกครับ ปลูกมา8-9 ปีเกือบสิตัดทิ้งซื่อๆนายหลายหัวจะออก บ่ดกหรอกครับแนมบ่ค่อยเห็น ก็มี ปลากล้วยนะครับเนาะ มีไผ่หวานครับ เพิ่งปลูกได้ปีมั้งหันครับ ปีนี้แทงนอขึ้นมานอนอเดียว จะเอาไว้ใส่ล้ำครับ นอเดียว ขึ้นมานอเดียวเลยจงไว้เลย กะว่าจะเฮ็ดแค่นี่ครับทำความสะอาดดีๆเฮ็ด แค่ไว้นี่ถ้านั่งครับ นั่งร่มเย็นๆนี่ก็จะขยายออกไปครับมีคลองไปทะลุกัน เนี่ยจะลงปลาหลายๆจุดนี้จะเป็น น้ำมันขุ่นอยู่เนาะครับเราจะเฮ็ดให้น้ำมันใส น้ำมันใสเราจะเอาปลาพวกปลาสวยงามมาลง ให้คนมาเบิ่ง ลำไยพูนครับมีลำไยเนี่ยพาไปเบิ่งลำไย ลำไยกำลังเป็น ปีนี้ น่าจะได้กินอยู่ประมาณ10 โลแล้วมั้ง มันบ่ค่อยออก แหเมื่อวานนี่ครับว่านแห บ่ได้ปลาพอตัว กำลังติดลูกครับ ลำไย ร่มรื่นครับ เย็นสบายปานหน้าหนาว มื้อนี้วันที่ 11 มิถุนาเด้อครับ แต่อากาศเย็นคือเดือนพฤศจิกา เย็นครับ เย็นจนใส่เสื้อแขนยาว ร่มรื่นครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ เกษตรกิจพอเพียงครับ สวัสดีครับ